มันจะต้องมีอ๋อใช่ ปรากฏว่ากี้นี้ไม่ได้อัดจริงๆด้วย กี้นี้ไม่ได้อัด อ่ะทีนี้อัดละ อ่าโอเค ตกลงสรุปอีกทีนะคะว่าปัญหาใหญ่เนี่ยของการปฏิบัติธรรมอยู่ที่ คนไม่รู้จักสภาวะนิพพานว่าคืออะไร ฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่อาจารย์สุภวรรณนะคะพยายามที่จะเอ่อที่จะชี้ให้พวกเราเนี่ย รู้จักสภาวะนี้ ที่เป็นช่องว่างของใจในเอ่อซึ่งอันเป็นผลเป็นผลพวงจากการเอาสติมาปักที่ฐาน ถ้าใครเอาสติเนี่ยมาปักที่ฐานแล้ว ก็จะสามารถเนี่ย เห็นช่องว่างของใจนี้เนี่ยได้ ได้ อืม ได้ไม่ช้าก็เร็วเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ช้าก็เร็วขึ้นอยู่ที่ทักษะของแต่ละคน นะคะ ขึ้นอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนแต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่าอาจารย์ได้พยายามเน้นให้พวกเราเนี่ยรู้ว่านิพพานช่องว่างของใจตรงนี้ก็คือนิพพาน แล้วก็ แล้วก็อะไรต่อไป แล้วก็ แล้ว เรื่องของเอ่อช่องว่างของใจนะคะที่เรียกว่านิพพานเนี่ยอันนี้ให้ดูเนี่ยมันเป็นสองด้านของเหรียญอันเดียวกันช่องว่างตรงนี้อาจารย์ก็เรียกว่าวิมุตติสุข วิมุตติสุขก็คือนิพพาน ในขณะที่คุณอยู่กับวิมุตติสุขเนี่ยขณะนั้นคุณก็กำลังกำลังรับผัสสะบริสุทธิ์เดี๋ยวเราจะฝึกเรื่องนี้อีก นะเดี๋ยวเราจะฝึกเรื่องนี้อีกพอเข้าถึงเนี่ยสภาวะวิมุตติสุขอีกด้านหนึ่งเนี่ยในขณะนั้นคุณกำลังรับผัสสะบริสุทธิ์ผัสสะบริสุทธิ์ก็นิพพานเป็นเรื่องเดียวกันอีกเช่นกัน นะ แล้วก็ขอให้ดูภาพนี้นะคะภาพนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ามันเป็นภาพแรกภาพเดียว ใน ในโลกก็ว่าได้ที่ พูดเรื่องของสติปัฏฐานสี่เนี่ยอย่างครบวงจร พูดอย่างครบวงจรนะ เวลาที่คุณเนี่ยฝึกเอ่อมาจนถึงฐานที่สี่ ฐานที่สี่เนี่ยก็คือนิพพาน นะ ฐานที่สี่อ่ะเห็นภาพของอาจารย์นะคะอ่ะในกล่องเล็กๆนะ ฐานที่สี่ตรงนี้นะคะก็คือนิพพาน คือนิพพาน ก็คือจะต้องเนี่ยอยู่กับช่องว่างฉะนั้นในฐานที่สี่ตรงนี้ธาตุรู้ก็จะสามารถรับรู้ภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยนี้ นะ สามารถรับรู้ภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสตรงนี้เนี่ยได้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ ตรงนี้เข้าใจนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาซึ่งเป็นซึ่งเป็น ลักษณะ ของฐานที่สี่ ของฐานที่สี่ฉะนั้นในขณะที่เราอยู่กับฐานที่สี่เนี่ยอยู่กับวิมุตติสุขตรงนั้นแล้วอะ อาจารย์จะฝึกให้พวกเรานะคะดูลมหายใจดูความรู้สึกส่วนกายอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ ซึ่งก็หมายความว่าทั้งสี่อันนี้มันกลายเป็นเรื่องเดียวกันหมด กลายครบวงจรครบวงจรบางคนอาจจะถามว่าแล้วฐานที่สามล่ะอ่ะคุณดูอันนี้กลับมาดูภาพนี้นะคะ ฐานที่สามนะคะมันมีหลายแง่งหลายมุมที่จะต้องพูดถึง มันมีส่วนของการดูเจอรี่อันนั้นน่ะส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ฐานที่สามอันนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งอาจารย์จะบอกว่าเอาเป็นว่าวิมุตติสุขเนี่ยเป็นหน้าตาของฐานที่สามแล้วกัน เพราะว่าพอคุณเนี่ยเอาเอาตาใจนะคะมาดูลมหายใจดูการเคลื่อนไหวดูความรู้สึกส่วนกายแล้วอะเจอรี่พวกนี้ก็จะลดน้อยเนี่ยถอยไปลดประชากรของเจอรี่มันก็จะลดน้อยลงไปจนกระทั่งเข้าถึงฐานที่สามก็คือวิมุตติสุข อาจารย์เปรียบเทียบเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียก stepping stone เนี่ยของสวนของเซนนะคะเขาก็เอาเนี่ยหินก้อนหนึ่งแล้วก็ก้าวไปสู่อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอันนั้นอาจารย์ตามการจัดสวนเนี่ยของของของเซน ใช่ไหมนะคะฉะนั้นฐานหนึ่งสองนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียงเพื่อที่จะให้แต่ละฐานเนี่ยก้าวไปสู่ฐานที่สูงขึ้นไป ก้าวไปสู่ฐานที่สูงขึ้นไปฉะนั้นอาจารย์จะเอาสองฐานแรกเนี่ยมาขนานกันเอาสองเท้าวางตรงนี้ นะคะก็คือเนี่ยใช้ตาใจนะคะดูลมหายใจดูการเคลื่อนไหวดูความรู้สึกส่วนกายเพื่อลดประชากรของเจอรี่ นะ ลดประชากรของของเจอรี่พวกนี้เนี่ยให้มันน้อยลงไป พอมันน้อยลงไปแล้ว นะคะก็เหมือนกับว่าเราสองก้าวเนี่ยจากหินสองก้อนแรกเนี่ยก้าวไปสู่หินก้อนต่อไปก็คือ ก็คือฐานที่สามจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งส่วนแรก นะคะส่วนแรกก็คือวิมุตติสุขเอาเป็นอย่างนั้น เราจะจัดระบบเป็นอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ฐานที่สามกับที่สี่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นสองสองด้านของเหรียญอันเดียวกันที่มันอิงกันอยู่นะคะด้านหนึ่งก็เป็นวิมุตติสุขอ่ะจัดเป็นเนี่ยว่าเป็นฐานที่สามแล้วกันส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็คือเป็นฐานที่สามหมายหมายความว่ามาถึงบ้านบ้านหลังที่สามแล้ว เมื่อมาถึงบ้านหลังที่สามมันจะมันจะมาอิงกับบ้านหลังที่สี่คือผัสสะบริสุทธิ์ เหมือนกับเป็นสองด้านของเหรียญอันเดียวกัน นะคะเราจัดระบบใหม่เป็นอย่างนี้ก็ได้คุณจะได้เข้าใจเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นสองฐานแรกก็คือหินสองก้อนแรกก้าวไปสู่หินก้อนต่อไปจากหินก้อนต่อไปก็ก้าวไปสู่หินก้อนที่สี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ แต่สามสี่เนี่ยมันก็อิงกันอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ก็เอาเป็นว่าวิมุตติสุขหรือช่องว่างของใจเป็นหน้าตาของฐานที่สาม นะในขณะนั้นซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรับผัสสะบริสุทธิ์โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อมาถึงวิมุตติสุขแล้วสิ่งที่คุณต้องทำก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเฉยๆนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อถึงวิมุตติสุขแล้วก็คือได้ถึงช่องว่างของใจ ได้ถึงช่องว่างของใจคือว่างก็คือว่างละไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้มันว่างอย่างนี้ในขณะที่ว่าง ข้างในหัวว่างจากเจอรี่นะคะไม่ได้หมายความว่าข้างนอกทุกอย่างอุ้ยทุกอย่างเนี่ยปิ้งหายไปหมดเลยไม่ใช่ ทุกอย่างยังคงอยู่สิ่งเดียวที่หายไปก็คือเจอรี่ของเราเท่านั้น ที่มันหายไป เข้าใจไหมเนี่ยพอเจอรี่หายไปเนี่ยการรับรู้ทุกอย่างของเรายังคงมีอยู่ เดี๋ยวให้ดูภาพนี้แต่ว่าเอาเป็นว่าเจอรี่หายไปนะแต่การรับรู้เนี่ยทุกอย่างของเรายังคงมีอยู่เหมือนเดิมยังเห็นภาพยังเห็นเสียงเห็นได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสอะไรต่ออะไรพวกนี้ยังมีอยู่ แต่เป็นการรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ล่ะ เป็นการรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ก็คือว่าเป็นการเห็นสักแต่ว่าเห็น รู้สักแต่ว่ารู้ หรือเป็นการรู้ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆโดยที่ไม่มีเสียงเรียกชื่ออะไรทั้งสิ้นคือเห็นอะไรก็สักแต่ว่าเห็น เห็นเนี่ย สักแต่ว่าเห็นข้างในหัวเงียบกริบ เห็นตามที่มันเป็นจริง ตามที่มันเป็นอย่างนั้นเองสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้ นี่คือภาษาบริสุทธิ์ที่ทุกคนเนี่ยสามารถฝึกได้แล้วไม่ใช่เฉพาะแต่ภาพนะคะเสียงกลิ่นรสสัมผัส นี่คือสาเหตุที่อาจารย์เนี่ยจะมีเนี่ยอะไรต่ออะไรพวกนี้ในห้องอบรมที่โรงแรมเอเชีย นะก็มักจะมีเนี่ยพวกนี้เนี่ยให้ฟังว่าเป็นเสียงสักแต่ว่าเสียง เสียงสักแต่ว่าเสียง โอเคนะคะ เนี่ยฉะนั้นพอเราเนี่ยเข้าถึงภาษาบริสุทธิ์ได้แล้วแล้วในขณะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะฝึกด้วยอาจารย์ก็จะฝึกให้พวกเราเนี่ยดูเอ่อดูลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายอย่างเป็นภาษาบริสุทธิ์ อย่างเป็นภาษาบริสุทธิ์พอมาถึงจุดนั้นเนี่ยก็หมายความว่าลมหายใจของเราก็กลายเป็นนิพพานการเคลื่อนไหวทุกอย่างไทเก๊กพวกนี้กลายเป็นนิพพานหมดเลย ความรู้สึกส่วนกายเนี่ยดูไป เนี่ยตามที่มันเป็นจริงไม่ต้องเรียกไม่ต้องพากอะไรทั้งสิ้นเนี่ยตบตบตบแล้วก็ดู ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ต้องมีเสียงพากย์ในหัวเลยเงียบกริบ นี่แหละคือผัสสะบริสุทธิ์ ฉะนั้นในขณะที่เราผัสสะบริสุทธิ์ประสบการณ์นี้ทั้งหมด เรียกว่านิพพาน ประสบการณ์นี้ทั้งหมดเรียกว่าพระเจ้าประสบการณ์นี้ทั้งหมดเรียกว่าเราอยู่กับสัจธรรม เนี่ยเราอยู่กับสัจธรรมเราอยู่กับของจริงความจริงเราไม่ได้เพ้อเจ้อเราไม่ได้มั่วเราไม่ได้คิดเอาเองเราไม่ได้ฝัน อยู่กับของจริงเนี่ย ผัสสะบริสุทธิ์ ฉะนั้นพอผัสสะบริสุทธิ์เสียงอันนี้คือเสียงของสัจธรรม เสียงนิพพานเสียงพระเจ้า เข้าใจไหม โอเคนะ ฐานที่สี่คือนิพพานพวกเราอ่านนะการจะเข้าถึงฐานที่สี่ได้ ในหัวจำเป็นต้องว่างจากเจอรี่ซึ่งเป็นของคู่ ธรรมอันเป็นตัวเพ่งของฐานที่สี่คือทุกอย่าง ซึ่งมีภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัส จะต้องมองธรรมนั้นอย่างเป็นภาษาบริสุทธิ์ คำบริกรรมก็ยังเป็นเจอรี่ หากทิ้งคำบริกรรมไม่ได้ย่อมเข้าถึงนิพพานไม่ได้ นี่ชัดเจนนะ คงเข้าใจนะคะ ฉะนั้นครบวงจรได้เป็นเรื่องถูกต้อง อะไรก็ตามนะคะที่เราสามารถเนี่ยอธิบายได้อย่างครบวงจรเนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่ดี เพราะหมายความว่าเราจะรู้ที่มาที่ไปของมัน เห็นไหมเราเริ่มที่ลมหายใจแล้วเราก็มาจบที่ลมหายใจฉะนั้นเราจะไม่มีอะไรที่เป็นช่องว่างที่เป็นรูโบที่เป็นที่เป็นช่องว่างหมายความว่าที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ ตรงนี้แหละค่ะ นะคะนี่นี่ก็เป็นสาเหตุว่าการสอนเช่นนี้ ต้องเป็นเรื่องถูกต้องเพราะมันครบวงจร และที่สำคัญอย่างยิ่งจักรวาลของเรามีการเคลื่อนที่อย่างครบวงจรเหมือนกันโดยมีจุดตัดตรงนี้ จุดตรงกลางตรงนี้คือนิพพานเราตั้งต้นที่จุดนี้แล้วเราก็กลับไปที่จุดนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยจุดตรงนี้ฉะนั้นถ้าเราตายไปเราก็กลับไปที่นิพพานแล้วก็ไปอยู่ที่นิพพานแหละแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่ว่าอ่ะจะกลับมาหาประสบการณ์อีกคุณก็อ่ะเริ่มเคลื่อนเริ่มอะไรต่อไปแล้วก็กลับไปที่นิพพาน ฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่า คำวลีว่าพาตัวใจกลับบ้านโอ้มันลึกซึ้งมากเลย มันลึกซึ้งมากมันกลับบ้านจริงๆคือในที่สุดพาเรากลับบ้านใหญ่บ้านใหญ่ของพระนิพพานบ้านใหญ่ของพระเจ้าบ้านใหญ่ของ สัจธรรมสูงสุด เนี่ยคือบ้านใหญ่บ้านเดียวเป็นบ้านเดียวของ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 ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่มนุษยชาตินะคะ รวมทั้งมนุษย์ต่างดาวอยู่กาแล็กซี่ไหนไม่ว่ากันจักรวาลไหนคู่ขนานไม่ว่ากัน นะคะทุกชีวิตทุกชีวิตน่ะ นะคะทุกชีวิตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในที่สุดจะต้องกลับบ้านเดิมแท้คือซอสหรือนิพพาน ฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่คุณคุณจะต้องเปิดใจกว้างๆเรื่องนี้นะคะคุณจะต้องออกจากกรอบ ที่ ที่ฝังเอ่อ ใครช่วยมาเอาเจอรี่ให้มันใกล้มืออาจารย์หน่อย นะคะคุณจะต้องพยายามเนี่ยออกจากกรอบของพวกเจอรี่ กรอบของศาสนาทุกศาสนาไม่เฉพาะแต่พุทธแต่ถ้ายิ่งคุณเป็นชาวพุทธแล้วยิ่งคุณรู้มากในเรื่องนิพพานรู้มากเรื่องปริยัติ นะคุณก็คุณก็ยิ่งติดขัดเหมือนกันน่ะ เพราะว่าเมื่อไปถึงนิพพานแล้วอะมันมันอยู่เหนือศาสนาพุทธแล้วคุณ ไม่ได้อยู่เหนือพุทธในแง่ที่ว่าพระพุทธเจ้า คือเกี่ยวข้องกับพุทธแค่ในแง่ที่ว่าพระพุทธเจ้าของเราเป็นคนที่เอาเรื่องนิพพานเนี่ยมาประกาศให้คนรู้ให้ชาวโลกรู้ แต่โดยตัวนิพพานจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลย ไม่เกี่ยวเลย แต่ตัวศาสนาเนี่ยกลายเป็นอุปสรรคแล้ว ศาสนาของฉันดีกว่าศาสนาของเธอ ศาสดาของฉันดีกว่าศาสดาของเธอ ทางนี้ของฉันเท่านั้นดีที่สุดเพลงที่สุดตรงที่สุดซึ่งมันไม่ใช่แล้วตรงนี้คุณต้องอ่านเรื่องก่อนอวิชชานะคะ อ่านเรื่องก่อนอวิชชาดู เรื่องของนิพพานเรื่องของสัจธรรมสูงสุด จะต้องอยู่เหนือทุกศาสนา เพราะว่าในที่สุดแล้วทุกชีวิตนะคะออกมาจากซอสเหมือนกันหมด ออกจากซอสเหมือนกันหมดออกจากจุดดั้งเดิม ใจธาตุรู้ที่เป็นประภัสสรเหมือนกันหมดไม่มีไม่มีอย่างอื่นเลย อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพวกเรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัตินะคะ แล้ว แล้วอะไรแล้วแล้ว แล้วเมื่อเราเข้าถึงสภาวะของความนิ่งช่องว่างแล้วเนี่ยอาจารย์จะให้พวกเราเนี่ยดู ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายอย่างเป็นภาษาบริสุทธิ์ อย่างเป็นภาษาบริสุทธิ์แล้วก็ให้รู้จักสภาวะนั้นนะว่าคือนิพพาน ก็คือนิพพาน ถ้าพวกเราพร้อมแล้วก็ขอให้นั่ง หลังตรงนะ